สถานีสยามค่ะเพื่อนๆ เข้ามาในสถานีแล้ว โอ้ อลังการมาก นี่ค่ะ เทอร์เทิล มีมินิมาร์ทไว้ให้เรา หาซื้อ อะไรกินได้เลย ตอนนี้เราอยู่ในสถานีสยามแล้วนะคะ แตะบัตรเข้ามาแล้ว นี่ สยามสแควร์วัน ที่นี่มีที่เที่ยวเยอะเลยนะคะ เราไปเดินเที่ยวกัน อันนี้คือเราซื้อตั๋วแล้วเราก็เข้ามา ด้านในแล้ว เราขอเรียกว่าชั้นหนึ่งแล้วกันเนาะ ไปเดินดูทั่วๆกันเลยค่ะ อุ้ยนี่ดูบรรยากาศ คนเข้าคนออกกันหน่อย สุดยอดเลยเนาะ แค่มาสถานีนี้นะ สนุกแล้วว่ายังไม่ต้องไปไหนเลย นี่หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเลยนะคะ เทอร์เทิล เทอร์เทิล ไปเดินเที่ยวกันค่ะ ตรงนี้ก็มีบูธสำหรับขายของแล้วนะคะ แต่ว่ายังโล่งๆอยู่ เราเข้ามาในสถานีแล้วนะคะ ก็ถือโอกาสเดินเที่ยวซะเลย โอ้โห นี่ไม่ต้องออกไปห้างตรงไหนเลยก็ได้นะคะเนี่ย แค่ในสถานีนี้เนี่ย ตอบโจทย์มากเลย เราเดินอีกด้านหนึ่งมาถึงอีกด้านหนึ่งแล้ว คือเดินเที่ยวเลยนะคะ ก่อนที่จะขึ้นไปบนชานชาลา ไปขึ้นรถไฟอีกทีหนึ่ง เพื่อนๆดูบรรยากาศสิคะ ห้องจำหน่ายตั๋วนี่อีกด้านหนึ่ง ออกไปก็จะเป็นด้านสยามเซ็นเตอร์นะคะ เมื่อกี้เราเข้ามาจากทางด้านนู้น ด้านสยามพารากอน ดูสิคะเพื่อนๆ มีร้านค้าเยอะแยะเลย ยอมรับจริงๆก็ว่ารู้สึกทึ่งค่ะ สถานีนี้นี่สุดยอดแล้วเขาว่าเป็นสถานี กลางเลยนะคะ วันนี้เขาตามป้ายเขาจะเขียนว่าสยามเซ็น อันนี้เป็นอีกทางหนึ่งที่ขึ้นด้านบนได้ แต่เรายังไม่ขึ้นเนอะ เดี๋ยวเราเดินเที่ยวก่อน มีร้านค้าเยอะแยะเลยค่ะ ร้านเล็กร้านน้อยดูสิ ขนม น้ำดื่ม อุปกรณ์มือถือกล้อง นะคะ นี่มีอะไรอะป้ายสวยงาม เอาหน่อยไหม ถ่ายซะหน่อยไหมคะ วัน นะคะ สยามวัน นะดูสิ สยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่ ที่นี่เลย เพื่อนๆดู เราถ่ายจาก บนสถานีออกไปนะคะเนี่ย อันนี้ก็เป็นสยามเซ็นเตอร์ด้านซ้ายมือ อันนี้เป็นสยามพารากอน โห สุดยอดไหมคะ นี่ก็เป็นอีกทางขึ้นหนึ่งนะคะ คนที่แข็งแรงก็ขึ้นลงบันไดกันได้เลย แต่คนที่ อยากจะขึ้นบันไดเลื่อนก็มีทุกมุมค่ะ นี่แปลว่ารถไฟเพิ่งเข้า ผู้โดยสารลงมา เราเดินเที่ยวกันต่อนะ โอ้ จะเที่ยวตรงไหนก่อนดีคะเนี่ย สยามพารากอนก็น่าเที่ยว ถ่ายออกไปจากสถานีนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นชานชาลากันนะคะ จากชั้นที่เราแตะบัตรขึ้นมาแล้วก็เดินเที่ยวเที่ยวเที่ยวรอบแล้ว กว้างมากนะ รอบของเรานี่คือคร่าวๆเลยนะคะ เพื่อนๆนี่เรากำลังขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง สยามจะมีชานชาลาสองชั้นเลยนะคะ สี่ชานชาลา อันนี้ขึ้นมาแล้ว ดูบรรยากาศสิคะเพื่อนๆ โอ้ สุดยอด เดี๋ยวเราเราเราดูชั้นนี้กันก่อนนะ เราขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้วมาดูค่ะ ดูบรรยากาศ สวยงามนะ นี่สถานีสยามนะคะ โอ้โห ดูคนที่ลงมาจากชานชาลาด้านบนนะคะ แค่นี้ก็เพลินแล้วว่า คือคนที่ลงมาจากด้านบนนี่ก็คือ เอ่อ ลงมาจากทางด้านที่จะ สมมติถ้าเราจะไปสนามกีฬานะคะ เราต้องขึ้นไปด้านบน ไปสนามกีฬาไปคูคต
Attention please, attention, Mister Lee Tan Kong, Mister Lee Tan Kong, could you please contact ticket officer at gate number five,
ขบวนนี้กำลังจะออก แล้วนะคะขบวนนี้ไปบางหว่า
exit number five or six, thank you.
ค่ะ
Mister Lee Tan Kong, Mister Lee Tan Kong, could you please contact the ticket office at exit number five or six, thank you.
เราไปเดินดู บรรยากาศกันนะ บางหว่าออกไปแล้วหนึ่งขบวน ฝั่งนี้ผู้โดยสาร รอ ไปเคหะค่ะ คำว่าไปเคหะคือปลายทางนะคะ แต่ระหว่างทางเนี่ย อาจจะไปเทอร์มินอล อาจจะไปทองหล่อ นี่ค่ะ สยามเซ็น คำว่าเซนนี่เป็น center นะคะ คือเป็นศูนย์กลางทีเดียว เพราะมีถึงสี่ชานชาลาเลยนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ เดินดูบรรยากาศกันไป ไหมคะ ป้ายฝั่งนี้จะเขียนว่าไปเคหะ สรุปก็คือชานชาลาที่อยู่ชั้นล่างเนี่ย จะไปทางด้านบางหว้าฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งนี้จะไปทางด้านเคหะ ซึ่งกว่าจะถึงเคหะก็ผ่านสถานีเป็นสิบสิบสถานีเลยนะคะ เพลินจิตชิดลม อโศก นะคะ ทองหล่อเอกมัย พระโขนงอุดมสุขประมาณนี้นะคะ ใครอยากจะไปอโศก นะ ไปอินเตอร์เชนที่นั่นก็ได้ ดูบรรยากาศผู้โดยสารรอรถนะคะ สุดยอดไหมเพื่อนๆดูโฆษณาด้านบน ใช้คุ้มทุกพื้นที่เลย ไม่ใช่แค่ด้านข้างนะคะ ที่พัดลม บรรยากาศที่สถานีสยามนะคะ เยอะมากนะนี่ผู้โดยสาร รอรถไปอะค่ะ ไปทางด้านเคหะ โฆษณาสวยๆเลยนะคะ รถมาแล้ว เดี๋ยวจะมีคนลงเพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวจะมีคนลงเป็นปึกๆเลย แล้วก็จะมีคนขึ้นเราดูบรรยากาศกันดีกว่า มาแค่สถานีนี้นะ แบบคุ้มมาก แค่เห็นก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะแล้วทุกคนแต่งตัวสวยงามจังเลย ดูบรรยากาศนะคะ โอ้ย สุดยอดนะคะ ผู้โดยสารขึ้นลงสถานี มีโฆษณาดูไปด้วยนะคะ ใช้คุ้มทุกพื้นที่ บางทีมาแค่สถานีสยามนี่ก็แบบเหมือนได้เที่ยวมากมายแล้วล่ะค่ะ นี่ดูสิคะ ผู้โดยสารขึ้น อัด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 กันขึ้นไปเลยอะค่ะ บรรยากาศสวยงามนะ นักท่องเที่ยวก็เยอะมาก พอแล้วเนอะ จะปิดแล้วเนอะ ตรงนี้ไปไม่ได้แล้ว ต้องรอขบวนต่อไปแล้ว สยามเลยนะคะ ฝั่งนู้นก็มาแล้วค่ะ ดูค่ะเมื่อกี้ที่ลงจากทางด้านนี้นะ ก็วิ่งไปทางด้านนู้นเลย สุดยอดนะคะ สยาม เดี๋ยวดูนะคะ ผู้โดยสารจะขึ้นลง สวยงามไหมคะ แล้วบางคนพอลงมาจากด้านนู้นนะคะ ก็จะมาต่อรอรถด้านนี้เลย สะดวกสบายมาก และชอบมาที่นี่ค่ะ แฟชั่นสวยงามสุดๆ ผู้โดยสารก็วิ่งขึ้นรถกันนะคะ อันนี้แค่ชั้นสองเองนะคะเพื่อนๆจาก ก็คือมุ่งบางว่า ดูสิคะ อันนี้จะไปฝั่งสีลมกันนะคะ อาจจะมีใครที่แบบ เอออยากจะไปเที่ยวทางด้านสะพานกรุงธน สะพานตากสิน ไปแม่น้ำเจ้าพระยาได้หมดนะคะ เส้นสีลม สวยงามนะคะ รถออกแล้วค่ะฝั่งนู้น มีความสุขกับการเดินทางนะคะ